นิทานเรื่องลูกเณรคุณ เช้าตรู่ของวันใหม่ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนากำลังตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงไก่ขัน และกลิ่นหอมของควันฟืน บ้านเรือนในหมู่บ้านนี้ ส่วนใหญ่เป็นเรือนไม้ยกพื้นสูง หลังคามุงจากหรือสังกะสีเก่าๆ ที่ผ่านแดดฝนมานับสิบปี ด้านหลังบ้านแต่ละหลังมีสวนผักเล็กๆ ปลูกผักบุ้ง พริก มะเขือ และตะไคร้ บางบ้านเลี้ยงไก่ เป็ด หรือหมูไว้กินเอง เสียงกบเขียดจากคูน้ำริมทางยังดังระงมเป็นจังหวะ สอดรับกับเสียงลมพัดยอดข้าวสีเขียวเป็นคลื่น กลางหมู่บ้านมีวัดเก่าแก่ชื่อวัดท้ายหมู่บ้าน ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายเล็กๆ ที่ไหลคดเคี้ยวรอบทุ่งนา ตัววัดสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ฝาผนังมีร่องรอยของกาลเวลา สีไม้หม่นลง แต่ยิ่งดูขลังและอบอุ่น รอบๆ วัดมีต้นโพธิ์ใหญ่ แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา และม้านั่งไม้ยาวสำหรับชาวบ้านมานั่งพูดคุยกันยามเย็น เณรคุณเป็นเณรน้อยอายุ 12 ปี พักอยู่ในกุฏิเล็กๆ ด้านหลังศาลาการเปรียญ เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกชาวบ้านและพระอาจารย์ช่วยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก ทุกคนเอ็นดูเณรคุณ เพราะเป็นเด็กขยันขันแข็ง ช่วยงานวัดไม่ขาด ทั้งกวาดลานวัด ล้างบาตร จัดดอกไม้บูชาพระ รวมถึงช่วยชาวบ้านทำงานต่างๆ เวลาเขาไม่ได้เรียนหนังสือธรรมะ เช้าวันนี้ พระอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้า เณรคุณตื่นขึ้นตั้งแต่ฟ้าสลัว เขาลุกจากเสื่อเก่าๆ ที่ปูไว้บนพื้นไม้ ยกมือพนมไหว้พระบนหิ้งด้วยใจสงบ ก่อนจะหยิบผ้าสบงและจีวรมานุ่งห่มอย่างเรียบร้อย เสร็จแล้วจึงออกจากกุฏิไปตักน้ำล้างหน้าในตุ่มน้ำดินเผาหน้ากุฏิ เสียงน้ำกระทบขันโลหะดังฉ่า คลายความง่วงยามเช้า ตื่นแต่เช้าเชียวนะเณรคุณ เสียงยายคำ แม่ค้าขายกล้วยปิ้งหน้าวัดเอ่ยทักจากลานวัด ครับยาย วันนี้ผมต้องช่วยพระอาจารย์เตรียมบาตรออกบิณฑบาต ยายคำหัวเราะเบาๆ เออ ขยันอย่างนี้สิ ชาวบ้านถึงรัก ไม่นานเณรคุณก็เดินไปที่โรงครัวของวัด ซึ่งตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำ ลมเช้าพัดเอากลิ่นดอกพิกุลที่ปลิวจากต้นข้างศาลามาแตะจมูก เสียงแม่ชีและญาติโยมคุยกันเบาๆ ดังสอดประสานกับเสียงหม้อแกงเดือดบนเตาถ่าน ในครัว พระอาจารย์กำลังเช็ดบาตรด้วยผ้าสะอาด เณรคุณรีบก้าวเข้าไปนั่งพับเพียบลงข้างๆ พระอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมช่วยเช็ดบาตรนะครับ ดีเลยเณรคุณ มือเราสะอาดหรือยัง ล้างแล้วครับ พระอาจารย์พยักหน้ายิ้มๆ งั้นช่วยกันจะได้เสร็จทันออกบิณฑบาต เณรคุณตั้งใจเช็ดบาตรทีละใบอย่างระมัดระวัง แสงเช้าไล้ผิวโลหะจนเป็นเงาวาว เขารู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนเตรียมของสำคัญสำหรับพระอาจารย์และพระรูปอื่นๆ ของวัด เมื่อถึงเวลา พระอาจารย์และพระอีกสองรูปพร้อมเณรคุณ ก็ออกเดินบิณฑบาตไปตามถนนลูกรังในหมู่บ้าน เสียงระฆังวัดบอกสัญญาณดังแว่วไปทั่ว บ้านเรือนเริ่มเปิดประตูออกมารับอรุณ ผู้คนออกมาตักบาตรด้วยรอยยิ้ม ยายคำถวายกล้วยปิ้งหอมๆ ลุงพูนยื่นข้าวเหนียวร้อนๆ พร้อมน้ำพริกปลาร้า เด็กๆ วิ่งตามมามองด้วยความตื่นเต้น เณรคุณเดินตามข้างๆ พระอาจารย์ คอยถือถุงใส่ของที่ชาวบ้านถวายเพิ่ม เขามองไปรอบๆ เห็นหมู่บ้านยามเช้าเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความผูกพันของผู้คนกับวัด เขาไม่รู้เลยว่า ภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้ จะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต
เช้าวันต่อมา แสงอรุณค่อยๆ ลูบไล้ยอดไม้ริมแม่น้ำ เสียงไก่ขันดังแทรกมากับลมเย็นของยามเช้า เณรคุณตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดีเหมือนทุกวัน ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ ก็รีบสวมจีวรสีเหลืองหม่นที่ซักตากไว้เมื่อคืน แล้วเดินออกจากกุฏิไปยังโรงครัวของวัด ลานวัดตอนเช้าช่างมีชีวิตชีวา กลิ่นหอมของแกงจืดผักกาดขาวลอยออกมาจากครัวไม้เก่าๆ ที่มีควันลอยกรุ่นๆ สายลมพัดพาเอากลิ่นข้าวสวยร้อนๆ มาด้วย เสียงช้อนกระทบหม้อดังเป็นจังหวะเหมือนกำลังบรรเลงเพลงต้อนรับวันใหม่ แม่พวน แม่ครัวประจำวัดที่รูปร่างท้วม หน้าตายิ้มแย้มตลอดเวลา ส่งเสียงทักทันทีที่เห็นเณรคุณเดินเข้ามา ตื่นเช้าจริงนะเณรคุณ มาช่วยป้าหยิบผักนี่หน่อย เณรคุณรับคำอย่างกระตือรือร้น ก่อนนั่งยองๆ ข้างเข่งผักใหญ่ มือเล็กๆ จับคะน้าและผักบุ้งออกมาล้างที่โอ่งน้ำข้างครัว น้ำเย็นจับมือ แต่เณรก็ล้างไปยิ้มไป เสียงหัวเราะดังขึ้นเมื่อแม่พวงเล่าเรื่องแมววัดที่ชอบปีนขึ้นไปบนหลังคากุฏิ แล้วตกลงมาในพุ่มกล้วยเมื่อคืน ตกลงมาแล้วก็วิ่งหน้าตื่น เหมือนทำผิดแล้วกลัวใครจับได้เลยนะเณร แม่พวงเล่าไปหัวเราะไป ก็เหมือนเณรคุณเวลาซนๆ ใช่ไหม เสียงแม่ติ๋ม แม่ค้าขนมหวานที่เอาแกงบวดฟักทองมาถวายแซวขึ้น เณรคุณหัวเราะแหะๆ ไม่เถียง เพราะตัวเองก็เคยซุกซนจนเกือบทำของในครัวตกมาแล้วหลายครั้ง หลังจากช่วยแม่พวงหั่นผักและล้างจานเสร็จ เณรคุณก็ออกไปกวาดลานวัด ใบไม้แห้งกรอบปลิวลงมาไม่ขาดสาย เพราะลมเช้าแรงเล็กน้อย เสียงกวาดกวัดไม้กวาดทางมะพร้าว ขัดกับเสียงเจื้อจ้าวของเด็กๆ ที่วิ่งเล่นใกล้ๆ รั้ววัด เด็กชายหมู่บ้านมักจะแวะมาที่วัดหลังจากช่วยพ่อแม่ให้อาหารสัตว์เสร็จ เณรคุณก็สนิทกับพวกเขามาก โดยเฉพาะไอ้โหน่งกับไอ้แดงที่ชอบมาชวนเณรเล่นตีไก่หรือม้าก้านกล้วย แต่วันนี้เณรต้องเตรียมออกบิณฑบาตกับพระอาจารย์เลยปฏิเสธ วันนี้ไม่ได้เล่นนะ พี่เณรต้องไปบิณฑบาตกับพระอาจารย์ เณรพูดพลางสะบัดผ้าจีวรให้เข้าที่ งั้นพวกข้าจะไปเดินตามขบวนบิณฑบาตด้วย ไอ้โหน่งพูดตาเป็นประกาย ไม่นาน เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นเป็นสัญญาณเริ่มต้นบิณฑบาต พระอาจารย์ถือบาตรนำหน้า เณรคุณเดินตามไปอย่างสงบ ลมเช้าพัดกลิ่นดอกพิกุลจากหน้าบ้านคุณยายสมมาตรมาแตะจมูก ระหว่างทางมีชาวบ้านยืนรอตักบาตรอยู่หน้าบ้าน บ้างก็ยกมือไหว้ บ้างก็ส่งรอยยิ้มอบอุ่น คุณยายสมมาตรเจ้าของบ้านไม้สองชั้นตรงหัวมุมถนน ยื่นข้าวสวยร้อนๆ พร้อมกับแกงเลียงผักรวมใส่ถ้วย เอา เณรคุณ เอาไปใส่บาตรพระสิ เณรรับถ้วยแกงจากคุณยายสมมาตรอย่างระมัดระวัง ยกขึ้นเหนือหัว แล้วใส่ลงในบาตรพระอาจารย์ กลิ่นสมุนไพรของแกงเลียงทำให้เณรรู้สึกหิวขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็เก็บอาการไว้ ตลอดเส้นทางบิณฑบาต เณรคุณสังเกตเห็นว่า พระอาจารย์มักจะยิ้มให้ชาวบ้านทุกคน แม้จะเป็นคนที่ถวายเพียงน้ำดื่มหรือผลไม้เล็กๆ น้อยๆ พระอาจารย์ก็ยกมืออนุโมทนาเหมือนกันไม่แบ่งแยก เณรแอบเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจ เพราะรู้สึกว่ามันคือความเมตตาอย่างแท้จริง หลังจากบิณฑบาตเสร็จ ขบวนก็กลับวัด เสียงหัวเราะคุยกันของชาวบ้านค่อยๆ เบาลง เมื่อทุกคนแยกย้าย เณรคุณช่วยยกบาตรพระอาจารย์ไปที่โรงฉัน ก่อนจะเริ่มจัดอาหารใส่ถาดถวายพระ ตอนที่พระอาจารย์ฉันเสร็จ เณรก็นั่งมองบาตรที่วางอยู่บนโต๊ะ มันคือบาตรสีดำเงาวาวที่พระอาจารย์ใช้มานานหลายปี และนี่เองคือสิ่งที่จะกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเณรในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เช้าวันรุ่งขึ้น อากาศในหมู่บ้านยังคงเย็นสบาย เสียงนกกังเขนป่าร้องประสานกับเสียงไก่ขันจากหลายหลังคาเรือน เณรคุณตื่นแต่เช้าตามปกติ ลุกจากที่นอนบนเสื่อป่านเก่าๆ พับผ้าห่มอย่างเรียบร้อย ก่อนจะเดินไปตักน้ำล้างหน้าในตุ่นน้ำหน้ากุฏิ กลิ่นไอเย็นของน้ำยามเช้าทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ช่วยให้ตื่นเต็มตา เณรคุณ อย่าลืมจัดของใส่บาตรให้พระอาจารย์นะ เสียงเจ้าอาวาสตะโกนบอกจากด้านล่างกุฏิ ครับผม เณรคุณขานรับอย่างกระตือรือร้น แล้วรีบลงจากกุฏิไปยังห้องเก็บของ ซึ่งในมุมหนึ่งมีบาตรของพระอาจารย์วางอยู่ เขาหยิบมันขึ้นมาด้วยสองมือ ตั้งใจจะนำไปล้างให้สะอาดก่อนออกบิณฑบาต ทว่าขณะที่เขากำลังเดินลงบันได บันไดไม้เก่าที่เพิ่งโดนฝนเมื่อคืนทำให้พื้นลื่น เณรคุณก้าวพลาด อุ๊ย มือเล็กๆ ปล่อยบาตรหลุดจากอ้อมแอ่ง มันกลิ้งลงไปตามขั้นบันไดก่อนจะกระแทกพื้นเสียงดัง เพ็ง เสียงโลหะแตกสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ เณรคุณชะงัก หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขารีบวิ่งลงไปดู เห็นบาตรพระอาจารย์ที่ใช้มานานหลายปี บุบบี้และมีรอยแตกเล็กๆ ที่ขอบ น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นมาในตาเด็กน้อย ทำไม ทำไมเราซุ่มซ่ามแบบนี้นะ เขาพึมพำกับตัวเอง ในหัวของเณรคุณตอนนั้นเต็มไปด้วยความกลัว กลัวว่าพระอาจารย์จะโกรธ กลัวว่าตัวเองจะถูกดุ เขายืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นชั่วครู่ ก่อนจะยกบาตรขึ้นมาด้วยมือที่สั่นน้อยๆ แล้วค่อยๆ เดินไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์กำลังนั่งผูกสายสิญจน์อยู่ในศาลาวัด เมื่อเห็นเณรคุณเดินมาพร้อมบาตรบุบ ก็หยุดมือและมองอย่างสงบ เกิดอะไรขึ้นหรือเณร เณรคุณก้มหน้าต่ำลง ผมทำบาตรของพระอาจารย์ตกครับ น้ำเสียงสั่นพร่า พระอาจารย์มองเณรคุณเงียบๆ สักพัก ก่อนพยักหน้าเบาๆ บาตรตกก็แตกได้เป็นธรรมดา เณรคุณแปลกใจ พระอาจารย์ไม่ได้ดุอย่างที่คิด แต่มันเป็นความผิดของผมครับ ผมเดินไม่ระวัง เณร พระอาจารย์เอื้อมมือมาลูบศีรษะเด็กน้อย ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งสำคัญกว่าคือ เราจะแก้ไขมันอย่างไร เณรคุณเงยหน้าขึ้น สบตากับพระอาจารย์ น้ำตายังคงคลออยู่ แต่หัวใจเริ่มรู้สึกอุ่นขึ้นมานิดหนึ่ง เช้าวันนั้นเณรคุณออกบิณฑบาตกับพระอาจารย์ โดยใช้บาตรใบสำรอง ถึงจะเป็นบาตรเก่าและเล็กกว่า แต่พระอาจารย์ก็เดินอย่างสงบเหมือนทุกวัน ระหว่างทางยังทักทายชาวบ้านด้วยรอยยิ้ม เณรคุณสังเกตเห็นว่าชาวบ้านหลายคนมองบาตรแล้วแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร หลังกลับมาวัด เณรคุณนั่งคิดเงียบๆ อยู่ใต้ต้นโพธิ์ เขารู้ดีว่าตัวเองต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อชดใช้ความผิดพลาดนี้ และมิใช่เพียงการขอโทษด้วยคำพูดเท่านั้น เขาอยากทำให้พระอาจารย์มีบาตรใหม่ใช้เหมือนเดิม ถ้าเราจะซื้อบาตรใหม่ เราก็ต้องมีเงิน เขาพึมพำ แต่เณรคุณไม่มีเงินติดตัวเลย เพราะเณรน้อยไม่ได้รับเงินจากใคร เขาจึงคิดถึงเงินเก็บเพียงเล็กน้อย ที่ได้จากการช่วยงานชาวบ้านในช่วงออกพรรษา เป็นเงินที่ตั้งใจเก็บไว้เพื่อซื้อหนังสือเรียนธรรมะ แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่าการซื้อบาตรให้นั้นสำคัญกว่า เขามองท้องฟ้าที่เริ่มมีเมฆลอยช้าๆ แล้วตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะหาเงินให้ได้ครบจำนวนซื้อบาตรใหม่ ถึงจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ก็ยอม ช่วงบ่าย เณรคุณเดินไปตามบ้านเรือนในหมู่บ้าน เพื่อถามว่ามีใครให้ช่วยงานบ้าง เสียงทักทายและกลิ่นข้าวสุกจากครัวเรือนทำให้หมู่บ้านดูมีชีวิตชีวา เณรคุณ เอ็งมาหาป้าทำไมจ๊ะ ป้าละม่อม แม่ค้าขนมหวาน ยืนอยู่หน้าบ้าน ผมอยากหางานช่วยครับป้า พอจะมีอะไรให้ทำบ้างไหมครับ เณรคุณยิ้ม ป้าละม่อมขมวดครุ้ง หาเงินไปทำอะไรล่ะ เณรคุณอ้ำอึ๋งก่อนตอบเสียงเบา จะซื้อบาตรให้พระอาจารย์ครับ ผมทำของเก่าแตก ป้าละม่อมมองหน้าเณรน้อยแล้วถอนหายใจ ฮ่า เอ็งนี่นะ ซุกซนจนเรื่องใหญ่ แต่ก็ยังคิดแก้ไข ดีละ เดี๋ยวช่วยป้าห่อขนมต้มหน่อย ป้าจะให้ค่าขนมเป็นเงินเก็บไป เณรคุณยิ้มกว้าง ขอบคุณครับป้า บ่ายวันนั้นเขานั่งห่อขนมต้มกับป้าละม่อมจนมือเหนียวไปด้วยกะทิและแป้ง กลิ่นหอมหวานลอยไปทั่ว พอเสร็จงาน ป้าก็ยื่นเงินเหรียญเล็กๆ ให้ เขารับด้วยความดีใจ รู้ว่านี่เป็นเพียงก้าวแรก แต่เป็นก้าวที่สำคัญในเส้นทางชดใช้ความผิดพลาดของเขา
ยามบ่ายของวัดท้ายหมู่บ้าน เงาของต้นโพธิ์ใหญ่ทอดยาวปกคลุมลานวัด เสียงจักจั่นขับกล่อมคลอไปกับสายลม เณรคุณนั่งอยู่บนศาลาไม้เล็กข้างกุฏิ มือถือเศษผ้าสำหรับเช็ดเครื่องใช้ของวัด แต่สายตากลับเหม่อไปยังบาตรเก่าที่ถูกวางไว้มุมหนึ่งของศาลา บาตรที่เขาเผลอทำแตกเมื่อวันก่อน
เขาลุกขึ้น เดินเข้าไปหยิบบาตรใบนั้นขึ้นมาดู มันมีรอยร้าวยาวจากปากบาตรลงไปเกือบถึงก้น แต่พระอาจารย์กลับไม่ได้ทิ้ง กลับล้างให้สะอาด และเก็บไว้บนชั้นสูง ทำไมถึงเก็บไว้ล่ะครับอาจารย์ เณรคุณถามในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ช่วยตักน้ำใส่โอ่งหน้ากุฏิ พระอาจารย์ยิ้มบางๆ และว่า ของเก่าแม้จะชำรุด แต่ก็มีคุณค่าในทางจิตใจ บาตรใบนั้นเคยเดินบิณฑบาตผ่านหมู่บ้านนี้มานับร้อยครั้ง ได้รับข้าวปลาอาหารจากมือชาวบ้านมากมาย เหมือนที่คนเราแม้จะมีรอยแผล แต่ก็ยังมีคุณค่าของเขาอยู่ คำพูดนั้นทำให้เณรคุณนิ่งไป เหมือนหัวใจถูกแตะเบาๆ เขาเริ่มเข้าใจว่าของบางอย่างไม่ได้วัดค่าด้วยความสมบูรณ์ทางกายภาพเพียงอย่างเดียว ในเย็นวันนั้น หลังทำวัตรเสร็จ เณรคุณเดินไปช่วยตายอด แก่ชาวบ้านที่มักมาวัดตอนเย็น เพื่อนำผักจากสวนมาถวายพระ ตาคุณช่วยยกตะกร้าผักนี้หน่อยสิมันหนัก ตายอดเอ่ยพร้อมยิ้ม เณรคุณรีบเข้าไปช่วยทันที ระหว่างเดินไปด้วยกัน ตายอดเล่าเรื่องสมัยหนุ่มๆ ที่เคยบวชเป็นเณรอยู่ที่วัดนี้ และเคยทำบาตรของพระอาจารย์รุ่นก่อนตกแตกเหมือนกัน ตอนนั้นอายแทบแทรกดิน แต่พระอาจารย์กลับหัวเราะ แล้วบอกว่า แตกแล้วก็ซ่อมได้ ของซ่อมได้ง่ายกว่าจิตใจที่แตกนะ ตายอดหัวเราะเบาๆ พลางเหลือบมองเณรคุณ เรื่องของตายอดยิ่งทำให้เณรคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยวในความผิดพลาด ทุกคนเคยพลาด เพียงแต่สิ่งสำคัญคือการแก้ไขและเรียนรู้ วันต่อมา เขาตัดสินใจจะนำบาตรใหม่ไปถวายพระอาจารย์ แต่ก็ยังเก็บบาตรเก่าไว้ในใจ เขาอยากซ่อมมัน แม้จะใช้ไม่ได้ก็ตาม เขาเริ่มถามชาวบ้านที่มีฝีมือเรื่องงานโลหะ จนได้พบกับลุงเชย ช่างทำเครื่องใช้เก่าแก่ในหมู่บ้าน ลุงเชยบอกว่า ถึงจะซ่อมแล้วใช้ไม่ได้ใส่อาหาร แต่ก็ยังเก็บเป็นที่ระลึกได้นะลูก เณรคุณจึงขอให้ลุงเชยช่วยซ่อมบาตรนั้นไว้ เขาดูอยู่ใกล้ๆ เห็นลุงเชยใช้ค้อนเล็กๆ เคาะแผ่นทองเหลืองบางๆ ปิดรอยแตกอย่างประณีต จนรอยร้าวนั้นกลายเป็นเส้นทองแวววาวคล้ายสายฟ้าบนผิวดำของบาตร เมื่อซ่อมเสร็จ เณรคุณอุ้มบาตรเก่ากลับไปวัด วางไว้ในห้องเล็กหลังพระประธาน เขารู้สึกเหมือนวางหัวใจตัวเองลงตรงนั้น ไม่ใช่หัวใจที่ไร้รอยแผล แต่เป็นหัวใจที่ผ่านการซ่อมด้วยความตั้งใจ พระอาจารย์เห็นแล้วก็ยิ้มอีกครั้ง การซ่อมบาตรเก่าก็เหมือนการซ่อมใจเราเอง รอยแผลไม่ได้ทำให้ของหมดค่าหรอก บางทีมันทำให้มีค่ามากขึ้นด้วยซ้ำ คืนนั้น เสียงลมพัดผ่านต้นไม้รอบวัด เสียงกิ่งไม้กระทบกัน ดังกรุ้งกริ้งเหมือนเพลงกล่อม เณรคุณหลับไป พร้อมภาพบาตรเก่าที่มีรอยทอง และคำสอนที่ฝังลึกในใจ
ยามเช้ามืด เมฆดำเริ่มก่อตัวเหนือหมู่บ้าน เสียงฟ้าร้องครืนครืนดังมาแต่ไกล เณรคุณสะพายบาตรเดินตามพระอาจารย์ออกไปบิณฑบาต ฝนเริ่มโปรยบางๆ พอให้ต้องยกชายสบงขึ้นเล็กน้อย เขาเดินอย่างระมัดระวัง แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความอิ่มเอิบ เมื่อชาวบ้านออกมาตักบาตร แม้บางคนต้องวิ่งหลบฝน แต่ทุกมือยังคงวางข้าวปลาอาหารลงในบาตรด้วยรอยยิ้ม เณรคุณมองแล้วนึกถึงคำพระอาจารย์ที่เคยสอนว่า ฝนฟ้ามิใช่สิ่งขวางกั้นศรัทธา หากใจมีความปรารถนาดี แม้ฟ้าร้องก็ดังเป็นเพลงแห่งความเมตตา ระหว่างทางกลับวัด ลมแรงขึ้นจนร่มไม้ไหวโอน เณรคุณก้มมองบาตรในอ้อมแขน แล้วอดคิดไม่ได้ว่า บาตรเก่าที่เขาซ่อมจนมีรอยทอง ยังคงอยู่ในศาลา แต่บาตรใหม่นี้ ก็คือสิ่งที่ใช้งานจริง สองสิ่งเหมือนสองด้านของชีวิต ทั้งอดีตที่มีรอยแผล และปัจจุบันที่ต้องดำเนินต่อ เมื่อถึงวัด ฝนเทลงมาเต็มที่ หลังจัดเก็บอาหารบิณฑบาตเสร็จ เณรคุณวิ่งไปช่วยพระอาจารย์เก็บผ้าที่ตากไว้หลังศาลา ทั้งสองเปียกปอนไปตามกัน แต่แววตาของพระอาจารย์กลับเปล่งประกายความสงบ เณรคุณ รู้ไหมว่าฝนสอนอะไรเราได้ พระอาจารย์เอ่ยขึ้นท่ามกลางเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ สอนอะไรเหรอครับ เณรคุณถามขณะช่วยบิดจีวร ฝนตกลงมาเพื่อชำระฝุ่นผง ล้างความร้อนแรงของแผ่นดิน เช่นกันกับใจเรา เวลาเจอทุกข์ เหมือนฝนโหมกระหน่ำ แต่หากเรายอมรับมัน ใจจะสะอาดขึ้น และพืชพันธุ์ใหม่ก็จะเติบโต
เณรคุณฟังแล้วเงียบไป เขานึกถึงวันที่ทำบาตรแตก วันที่หัวใจเหมือนจะหล่นสลาย แต่เพราะยอมเผชิญ ยอมเรียนรู้ วันนี้ใจเขากลับแข็งแรงกว่าเดิม บ่ายวันนั้น น้ำฝนเอ่อท่วมร่องสวนหลังวัด เณรคุณอาสาช่วยตายอดกับเด็กๆ ในหมู่บ้าน โกยดินทำทางน้ำไหล เขาลงแรงตักดินจนเลอะเทอะไปทั้งตัว แต่หัวใจเต็มไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังแข่งกับเสียงกบร้องในแอ่งน้ำ ชาวบ้านเอ่ยปากชื่นชมเณรคุณว่า เป็นเณรที่ขยันขันแข็ง คืนวันนั้น หลังจากทำวัตรเย็น เณรคุณนั่งใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ มองหยดน้ำที่ยังเกาะพราวตามใบไม้ พระอาจารย์เดินเข้ามานั่งข้างๆ แล้วถามเบาๆ ว่า เณรคุณเคยคิดถึงอนาคตของตัวเองบ้างไหม หลังจากพ้นวัยเณรไปแล้ว คำถามนั้นทำให้เด็กน้อยนิ่งงัน เขาไม่เคยคิดจริงจังนัก ส่วนใหญ่เพียงมุ่งหน้าทำหน้าที่ในแต่ละวัน ผมอยากเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นครับอาจารย์ พระอาจารย์พยักหน้าช้าๆ แล้วตอบว่า นั่นแหละคือแก่นของชีวิต ไม่ว่าบวชหรือสึก หากใจตั้งมั่นในทางดีงาม ก็จะเป็นประโยชน์ดุจสายฝนที่หล่อเลี้ยงผืนดิน แสงจันทร์ลอดผ่านกิ่งโพธิ์ทาบลงบนผิวดิน เณรคุณก้มกราบพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสุดหัวใจ เขารู้แล้วว่าทุกสิ่งที่พบเจอ ไม่ว่าฝนฟ้าหรือความผิดพลาด ล้วนเป็นครูผู้สอนในชีวิต ก่อนกลับเข้ากุฏิ เณรคุณหันไปมองบาตรเก่าที่วางอยู่ไกลๆ มันเปล่งประกายรอยทองแผ่วเบาในแสงจันทร์ คล้ายย้ำเตือนว่า ความงดงามแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความไร้รอยร้าว แต่อยู่ที่การยอมรับและก้าวต่อไป
เช้าวันใหม่ หลังฝนใหญ่ผ่านไป ฟ้าสว่างไสว แสงอาทิตย์ทาบแผ่วบนยอดไม้ เสียงนกกระจิบจอกร้องรับรุ่งอรุณ เณรคุณตื่นตั้งแต่ตี 4 กวาดลานวัดจนสะอาดเงาวับ จากนั้นจึงช่วยพระอาจารย์จัดเตรียมภัตตาหารที่ชาวบ้านนำมาถวาย ทุกวันเวลาที่ผ่านไปในวัดทำให้เขาเติบโตขึ้นทั้งกายและใจ เด็กน้อยขี้เกรงใจในวันแรก กลับกลายเป็นเณรที่มีแววตาอ่อนโยน มั่นคง และเปี่ยมเมตตา กลางวันนั้น คณะชาวบ้านพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน พากันมาที่ศาลาวัด เพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระอาจารย์ที่ดูแลหมู่บ้านมานานหลายสิบปี มีการจัดเลี้ยงเพลและทำบุญถวายปัจจัย บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น เณรคุณช่วยวิ่งเตรียมเก้าอี้ ยกน้ำ เสิร์ฟของด้วยความกระตือรือร้น เมื่อพิธีเสร็จสิ้น พระอาจารย์หันไปมองเณรคุณที่นั่งสงบอยู่ด้านข้าง ก่อนจะเรียกขึ้นมาข้างหน้า แล้วกล่าวต่อชาวบ้านว่า เด็กน้อยผู้นี้ แม้ยังเล็ก แต่ใจกลับใหญ่เกินวัย เขาเคยผิดพลาด แต่ไม่ยอมทิ้งตนเอง ตรงกันข้าม กลับเรียนรู้จากรอยแตกนั้น จนกลายเป็นแสงทองที่ส่องสว่างให้แก่ผู้อื่น เณรคุณจึงไม่ใช่เพียงเณรน้อยของวัดนี้ แต่เป็นลูกหลานของทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันปรบมือด้วยรอยยิ้ม เณรคุณหน้าแดงด้วยความเขินอาย แต่หัวใจเต็มตื้นไปด้วยความภาคภูมิใจ เวลาผ่านไปหลายเดือน เณรคุณอายุครบตามกำหนดที่ต้องสึกออกไปเรียนต่อในเมือง วันนั้นพระอาจารย์เรียกเขามาที่กุฏิ เสียงนกร้องรับอรุณเหมือนดังก้องในใจเณรน้อย เณรคุณ เจ้าจงจำไว้ ไม่ว่าที่ใดในโลก หากเจ้ามีใจที่มั่นคงและเมตตา เจ้าก็ยังเป็นศิษย์ของอาตมาเสมอ เณรคุณกราบลงแทบเท้า น้ำตาคลอเบ้า ผมสัญญาครับอาจารย์ว่าจะใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น วันสึกมาถึง บรรยากาศในวัดเต็มไปด้วยชาวบ้านที่มาส่งเณรคุณ เขายืนในชุดนักเรียนเรียบร้อย มองย้อนกลับไปยังศาลาไม้ บาตรเก่าที่มีรอยทองยังวางอยู่เงียบๆ บนชั้นสูง ราวกับเฝ้ามองและอวยพรให้ก้าวเดินของเขาเต็มไปด้วยแสงสว่าง พระอาจารย์ยิ้มพลางเอื้อมมือมาลูบศีรษะเด็กน้อยอย่างอ่อนโยน ก่อนจะกล่าวเบาๆ ว่า เจ้าไม่ใช่เณรแล้ว แต่เจ้าคือดวงตะวันที่พร้อมจะฉายแสงในโลกกว้าง เณรคุณยกมือไหว้ทุกคนด้วยดวงใจสั่นสะเทือน เมื่อก้าวออกจากวัด เส้นทางข้างหน้าเหมือนถูกอาบด้วยแสงทองอุ่นไสว เขาเดินออกไปพร้อมกับรอยยิ้มที่เปี่ยมศรัทธา และสัญญาในใจว่าจะไม่ลืมรากเหง้าแห่งความดีงาม ในความเงียบสงบของวัด พระอาจารย์ยังคงนั่งใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ มองบาตรเก่าที่เปล่งรอยทองวับวาวในแสงเช้า แล้วกล่าวเบาๆ ราวกับส่งถึงลูกศิษย์ผู้เป็นดั่งลูกแท้ของตนเอง เจ้าคือรอยยิ้มของแสงสว่างเณรคุณ จบบริบูรณ์
ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ และอยากสนับสนุนช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะจ๊ะ